พาไปดูเหตุการณ์นี้ต้องเตือนหนึ่งคือต้องเตือนสองต้องติดตามเรื่องนี้นะครับเตือนเรื่องแรกเนี่ยคือทุกวันนี้เนี่ยไปไหนมาไหนมองหน้าใครเนี่ย
อืม
บางทีก็ต้องสังเกตดีๆนะ
อืม
ไปมองผิดคนนี่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันจากเหตุแค่มองหน้ากันนี่แหละกับอีกเรื่องที่ต้องเตือนก็คือจากเหตุการณ์นี้มองหน้ากันแล้วมีเรื่องมีราวคุณผู้ชมครับแต่ว่าผ่านไปกว่า
ครับ
20 วันคดีความไม่คืบหน้าครับ เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งนะครับอายุ 27 ปีเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมครับบอกว่าโดนสองสามีภรรยาใช้เหล็กแทงทะลุปอดเลยครับ
โห
บาดเจ็บสาหัสนะครับเป็นเพราะว่าไปมองหน้าเขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผ่านมา 20 วัน ไม่มีความคืบหน้าครับ
อืม
นี่เป็นคลิปที่นายณัฐวุฒิวัย 27 ปีนะครับเป็นไรเดอร์คุณผู้ชมครับถูกเหล็กกุชชาร์ปเนี่ยนะครับแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกนะฮะแล้วก็ทะลุปอดอาการสาหัสเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ตลาดชัชวาลอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับก็เข้าแจ้งความกับตำรวจแต่ว่าผ่านมากว่า 20 วันคดีไม่คืบหน้า
ค่ะ
นายณัฐวุฒินะครับเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางเพจสายไหมต้องรอดแล้วก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก 4 โมงเย็นครับ เขากับเพื่อนอีก 6 คนนะครับนั่งรอรับออเดอร์อยู่ที่ข้างๆตลาดชัชวาลนี่แหละตลาดที่เกิดเหตุนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีสองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วจู่ๆก็จอดรถ
ค่ะ
ลงมาต่อว่าด่าทอด่าบอกว่า ไปมองหน้าเขาทำไม
อ่ะ
หาว่าไปมองหน้าเขาครับแล้วก็ประกาศลั่นเลยครับบอกว่าเป็นเจ้าถิ่น
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครพูดอะไรนะครับ แล้วทั้งคู่สองสามีภรรยาเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป ปรากฏว่าไม่นานครับผู้ก่อเหตุกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเพื่อนนะครับ 3-4 คนพอจอดรถจักรยานได้จักรยานยนต์ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เดินเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายทันทีเลยครับ
ค่อยๆเดินตะล่อมตะล่อมผ่านรถมอไซค์ที่จอดไว้ใช่ไหมแล้วก็พุ่งมาแทงที่ผม แต่ผมก็หนีไม่ทัน
ยืนยันได้ไหมครับว่าเราไม่เคยมีปัญหากับใคร
อันนี้ผมยืนยันได้100%
แล้วตัวเขาเองเราก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักจริงๆ
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่รู้จักด้วย
คือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมีปัญหากันมาก่อนไหม
ค่ะ งงอ่ะ
อริเก่าหรือ
ค่ะ
เป็นคู่อริกันมาก่อนหรือ
เปล่า
อืมอืม
เปล่าจะแค่มองหน้าแล้วต้องก่อเหตุเอาเหล็กมาแทงกันขนาดนี้
ค่ะ
ผู้เสียหายยืนยันบอกไม่รู้จักจริงๆ 100% ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ผู้ที่ทำเขารู้จักไหมล่ะ
หมายถึงว่าคนที่ก่อเหตุเหรอฮะ
คนที่ไปแทงเขาเนี่ย
ก็ไม่รู้จักกันมาก่อนฮะ
โอ้โหตาย
อ้าว
ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ ล่าสุดนะครับตัวผู้ก่อเหตุนะครับนายธนรัตน์อายุ 23 ปีเดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจครับแล้วก็สารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงๆยอมรับว่าเป็นคนไปหาเรื่องก่อน โดยวันเกิดเหตุเนี่ยเขาและแฟนสาวนะครับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดที่คู่กรณีเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มไรเดอร์นั่งอยู่กว่า10 คน
ค่ะ
จึงกลับรถไปต่อว่าอ้างว่าถูกกลุ่มคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเข้ามาทำร้ายก่อน ก็เลยรีบขี่รถกลับมาเอาเหล็กเอาแท่งเหล็กเพื่อไปหากลุ่มไรเดอร์อีกครั้งพร้อมกับแฟนสาวและเพื่อนอีก2คน
อืม
แต่ฝ่ายคู่กรณีได้เดินมาหาพร้อมกับอาวุธจึงเอาเหล็กที่พกเนี่ยมาแทงไปที่คนเจ็บครับแล้วก็ไม่ได้ไล่แทงคนอื่นตามที่ถูกกล่าวหาครับ
ใช่ครับ จงใจแทงคนนั้น ไม่จงใจครับพี่แทงมั่ว แทงมั่ว อยากจะฝากขอโทษครอบครัวไหม ขอโทษครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
ทางผู้ก่อเหตุบอกว่ากลุ่มไรเดอร์เนี่ยมาหาเรื่องจะทำร้ายร่างกายเขา
ค่ะ
เขาก็เลยเนี่ยกลับไปเอาเหล็กมาแล้วก็มาก่อเหตุอย่างที่ว่าเนี่ยครับ เบื้องต้นครับตำรวจสภ.ลำลูกกาแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะปล่อยตัวไปเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุไม่มีเจตนาจะหลบหนีและได้เดินทางเข้ามามอบตัวเองนะครับ